ที่เนี่ยค่ะมีรับซ่อมสีเฉพาะจุดเสร็จภายใน1วันมันจริงไหมคะพี่รถสีเดิมๆเนี่ยทางเรายังมีอยู่ไหมคะและทำออกมาเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปกันต่อกับศูนย์ซ่อมสีที่มีมาตรฐานที่ดีที่สุดในย่านรามอินทราดูแลรถยนต์สมรรถนะสูงอย่างนิสสัน GTR และนิสสัน Fairlady กับโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ โชว์รูมที่ว่าจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากสยามนิสสันกรุงไทยโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศ และยังเป็นศูนย์นิสสัน High Performance Center แห่งเดียวในไทย แต่จะแตกต่างจากศูนย์บริการอื่นยังไง เราไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปรู้จักนิสสัน High Performance Center แห่งเดียวในไทย ที่ใครก็ไม่สามารถเปิดเป็นแห่งที่ 2 ได้ เดี๋ยวเราจะพามารู้จักกับอีกหนึ่งมาตรฐานงานซ่อมสีที่เรียกได้ว่ารีวิวแน่นจัดเต็มทุกเคส วันนี้เราจะพามาชมทุกขั้นตอนของการซ่อมสีค่ะ และข้างๆของพึ่งนะคะ ก็คือพี่หมูค่ะ หัวหน้าช่างแผนกซ่อมสีและตัวถังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่หมูคะพึ่งแอบได้ยินมาว่าที่เนี่ยค่ะ มีรับซ่อมสีเฉพาะจุดเสร็จภายใน1วันมันจริงไหมคะพี่ แล้วก็มีข้อจำกัดอะไรบ้างคะ
ครับผมถ้าเกิดว่าบาดแผลมีบาดแผลที่ขอบประตูเป็นรอยขีดข่วนไม่เกิน 20 มิลลิเมตรเราสามารถซ่อมเสร็จได้ภายใน 30 นาทีหรือไม่เกิน 1 ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดบาดแผลเกินกว่า 20 มิลลิเมตรอันนี้ต้องสอบถามทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายประเมินว่าจะซ่อมเสร็จภายในกี่ชั่วโมงครับผม
อ๋อค่ะพี่หมูแสดงว่าทุกเคสเนี่ยไม่ได้สามารถรับรถภายใน1วันถูกต้องไหมคะ ต้องอยู่ที่รอยขนาดบาดแผลด้วยถูกต้องไหมคะ
อันนี้ใช่ครับถูกต้องนะครับ
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันต่อได้เลยค่ะ
เชิญครับผมครับสำหรับขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมพื้นผิวก่อนอย่างที่เห็นอยู่ครับตอนนี้กำลังเก็บรอยโป๊สีอยู่พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการขัดสีให้พื้นผิวของตัวรถเนียนขึ้นและทำการพ่นสีรอบแรกก่อนแล้วนำมาขัดสีใหม่อีกรอบหนึ่งก่อนนำเข้าห้องพ่นสีที่จะช่วยควบคุมการกระจายของเม็ดสีและป้องกันฝุ่นละอองจากภายนอกที่จะเข้ามาติดพื้นผิวหน้าสีของชิ้นงานขณะพ่นสี
ค่ะพี่หมูแล้วสีที่นิสสันกรุงไทยเนี่ยมีให้เลือกเยอะไหมคะเพราะลูกค้าบางท่านเนี่ยที่ใช้รถเป็นนานๆหลายปีเนี่ยอาจจะกังวลอยู่ว่ารถสีเดิมๆเนี่ยทางเรายังมีอยู่ไหมคะและทำออกมาเนี่ยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าคะพี่
ครับที่นี่เรามีสีเยอะครับไม่ว่าลูกค้าจะออกรถไปกี่ปีก็ตามเราก็ยังมีโค้ดสีไว้รองรับลูกค้าอยู่เสมอครับมั่นใจได้เลยครับว่าซ่อมสีที่นิสสันกรุงไทยรับรองสีออกมาเหมือนใหม่แน่นอนครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยดีกว่าครับครับและจุดนี้เราเรียกว่าห้องผสมสีครับส่วนนี้จะเป็นแผ่นเทียบสีกับตัวรถลูกค้าครับจะเห็นได้ว่าเบอร์เดียวกันแต่เฉดสีจะแตกต่างกันไปลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่ารถเก่าจะไม่มีโค้ดสีทำแล้วจะไม่เหมือนเดิมข้อนี้สบายใจได้เลยครับส่วนด้านนี้จะเป็นแม่สีที่ใช้ในการผสมสีเราเลือกใช้สี Glasurit ที่ได้มาตรฐานรองรับจากประเทศเยอรมนีครับและที่สำคัญเราเป็นนิสสัน High Performance Center แห่งเดียวในไทยในการดูแลรถยนต์สมรรถนะสูงทั้งงานซ่อมและงานสีไม่ว่าจะเป็น GTR หรือ Fairlady Z นิสสันกรุงไทยเราพร้อมดูแล หลังจากพ่นสีเสร็จสีแห้งแล้วก็จะทำการขัดเคลือบสี เพราะตอนที่พ่นอาจจะมีเม็ดฝุ่นบ้าง ก็จะขัดเคลือบให้สีเงาขึ้นเหมือนรถเดิมของลูกค้านะครับ หลังจากขัดเคลือบสีเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบและนำรถไปล้างก่อนที่จะมา QC และส่งมอบให้ลูกค้าครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกมาตรฐานหนึ่งให้กับทางลูกค้าได้เลยนะคะ ที่ทำให้ลูกค้าอยากจะนำรถเข้ามาซ่อมสีตัวถังกับนิสสันกรุงไทย มั่นใจได้เลยค่ะ ว่ารถของลูกค้าจะได้รับการดูแลอย่างดี คุ้มค่าคุ้มราคากับที่จ่ายไปแน่นอนค่ะ
สำหรับลูกค้าที่จะนำรถเข้ามาซ่อมสีกับเราทักหาเพจนิสสันกรุงไทยตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ